1 2 3 5 6 7 8 9นะครับนี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน นี่อีกอันหนึ่ง เอาเปิดดูเจอกันนะครับ อ๋อไม่เจอ เอ๊ะอันนี้แปลกๆนี่ไง โอ้ อันนึงตัวไหนอ๋อ
จำได้ครับผม
อันนึงตัวไหนอ่ะ
ได้อยู่พี่
ข้างล่างก็จะฮะ
ปิดฟิล์มซ่อมอะไรได้หมดครับ
ไม่จัดสิ ที่ผมชอบใส่นี่ไง นี่ เราจะมารีวิวการ์ดกับ การ์ดแรกนี่การ์ดผมได้ล่าสุดว่าจริงๆต้องอยู่ท้ายการจะผมเลิกก่อน โอ้นี่ออกคอนะครับตอนนี้อันนี้น่าจะเป็นเลือดใช่ไหม ข้างบน5,000ไม่ใช่สิ50,000อันนี้28,000นะครับ โอเค ต่อไปการ์ดตัวที่สองเป็นการ์ดอันนี้ครับ จะเป็นลูกกับพ่อเอ้ยลูกกับแม่ นะครับถ้าออกไกลกรอบไกลนะครับ อันนี้46,000ข้างล่างเป็น21,000นะครับ ต่อไป นี่คือการ์ดมินเนี่ยนน่าจะเป็นตัวสูง
ได้จ้า
ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นตัวพี่ป่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ตัวนี้ออกกันไกลนะครับตัวนี้เป็น335,000นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น20,000นะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ได้บ่อยมากเลย ก็นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ผมได้บอกว่าผมได้มา3ตัวอีก2ตัวอยู่ที่บ้านนะ ตัวนี้ออกกระดาษนะครับ อันนี้48,000แล้วก็ข้างล่าง
ได้อยู่ครับผม
29,000นะครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ